สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับจารย์หมีชี้เป้าประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้ขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับเลือกมาให้หนึ่งคู่แบบเน้นๆนะฮะ การเจอกันระหว่างทีมชาติบอสเนียกับเยอรมันนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับสำหรับบอสเนียเกมที่ผ่านมาเสมอกับฮังการีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกเนชั่นส์ลีกนะครับก็ไม่ชนะใครมา แปด เกมติดต่อกันแล้วนะครับเป็นการแพ้ถึง เจ็ด นัดเลยด้วยครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบห้า ของตาราง ฟีฟ่า World Ranking นั่นเองนะครับ ขณะที่ทีมชาติเยอรมันนะครับเกมล่าสุดเสมอกับทีมคู่ปรับอย่างเนเธอร์แลนด์มา สองประตูต่อสองแบบสุดมันเลยนะครับในศึกเนชั่นส์ลีกนะฮะ ผ่าน ห้า เกมหลังสุดนี่ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่งนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของตาราง ฟีฟ่า World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นบอสเนียกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทีมของเซอร์เกย์บาบาเรสนะครับก็ตอนนี้เนี่ย ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับก็มาในระบบ สาม ห้า สอง ครับจะมีนิโคล่าวาซิลีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับสามเซนเตอร์ใช้เป็นเออร์มินบิซักซิตนะครับนิโคล่าคาติชแล้วก็อาเรียนบาริซิชนั่นเองครับ แดนกลางครับส่งให้อีวานบาซิตคุมเกมกับเบนจามินทาฮิโรวิชจากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับอีกคนเป็นดาริโอซาลิชครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างนะฮะใช้เป็นอามาเดดิชแล้วก็ยูซูฟกาซิเบโกวิชนะครับ ส่วนคู่หน้านะฮะก็เป็นการประสานงานกันระหว่างจอมเก่าอย่างเอดินเชโกแล้วก็เอเมดินเดมิโรวิชนะครับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงจากสโมสรสตุตการ์ดนั่นเองนะครับ ไปดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับยูเลียน นาเกลสมันนะฮะในเบรกทีมชาติหนนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่มีมานูเอลนอยเออร์นะครับที่ประกาศ retire ทีมชาติไปแล้วนะครับ ส่วนด้านของมาร์คอังเดแทเชเกนนทวารมือสองเนี่ยนะครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บยาวครับก็ทำให้จะไม่มีทั้งมือหนึ่งและมือสองณเวลานี้นะครับรวมไปถึงผู้ที่เจ็บอยู่อย่างเช่นเบนจามินเฮนริชนะครับดาวิดรอมโรบินคอกจามามูเซล่าแล้วก็คายฮาเวสด้วยนะครับ จากการที่ไม่มีทั้งนอยเออร์แล้วก็แทเชเกนนะครับโอกาสจะตกมาถึงอเล็กซานเดอร์นูเบลนี่แหละนะครับที่จะรับหน้าที่เฝ้าเสาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับ สี่ คนประกอบไปด้วยโยชูคิมมิชครับโจนาธานทา นิโกโจโลเตเบกแล้วก็มักซิมิเลียนมิทเทลสตัตจากสตุตการ์ดนะครับแดนกลางครับส่งให้อเล็กซานเดอร์พับโลวิชครับคุมเกมกับโรเบิร์ตอันริชนะครับแนวรุกประกอบไปด้วยคริสเฟอร์ลิตครับโฟเดนเวียตแล้วก็แซชนาบี้นะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะใช้เป็นเดนิสอุนดาฟนะครับรับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดสองครั้งด้วยกันครับเป็นเยอรมันชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งไม่เสียท่าให้กับบอสเนียเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบอสเนียมีจุดเด่นคือแดนหน้านะครับที่มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวสดอย่างเชโกและเดบิดโลวิชนะครับด้านเยอรมันเนี่ยเกมรุกดีก็จริงครับแต่ว่าตัวแนวรับเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ครับก็มองว่าเต็มที่นะฮะคงจะสามารถชนะบอสเนียได้แค่ประตูเดียวนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่บอสเนียนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเองครับ คู่ต่อมาครับฮังการีกับเนเธอร์แลนด์นะครับฮังการีตอนนี้ขาลงหนักมากครับเกมรุกยิงประตูไม่ได้เกมรับก็เสียเยอะด้วยนะครับเนเธอร์แลนด์งานดีกว่ามากครับตัวรุกมีทีเด็ดเพียบเลยนะครับมองว่าจะสามารถเอาชนะได้แบบชิวๆครับเชียร์ที่เนเธอร์แลนด์กับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คู่ต่อมาสาธารณรัฐเช็กกับแอลเบเนียนะครับแอลเบเนียยังเป็นทีมที่พร้อมจะแพ้ตลอดเวลาครับเกมรับเสียประตูง่ายเกินฮะชุดนี้แทบจะมองหาตัวความหวังไม่เจอด้วยนะครับเช็คยังดูมีทีเด็ดมากกว่าครับเกมในบ้านด้วยเชื่อว่าชนะได้มากกว่าหนึ่งประตูครับเชียร์ที่เช็คกับเรทที่มันต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับคู่สุดท้ายครับตุรกีกับมอนเตเนโกรนะฮะตุรกีงานดีเลยนะครับคุณภาพตัวผู้เล่นดีกว่าแถมได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์แฟนบอลในบ้านด้วยครับมอนเตเนโกรอาการโคม่าหนักมากครับนาทีนี้มองว่าจะโดนทุบยับกลับไปครับเชียร์ที่ตุรกีกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับฟุตบอลที่มองไว้ในวันนี้นะฮะให้การไปที่บอสเนียครับเนเธอร์แลนด์เช็กแล้วก็ตุรกีนะครับ